เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนะครับผมแดดร่มลมตกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็ฝนตกนะครับในช่วงบ่ายๆเนี่ยก็หยุดไปแล้วนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสีมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือเลขเด่นบนนะครับเนาะเด่นบน2ตัวนะครับเพื่อนๆเนาะในเลขสูตรนี้นะครับเดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้8งวดนะครับเนาะหลายเติบแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับเนาะเลขสูตรนี้นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราสีมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับเนาะ2ตัวมา1ตัวในเลขบนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสีมานะครับมันสิเข้าโค้งของเลขของเฮาบอนะครับเนาะจะเข้าโครงข่ายของเราหรือไม่เดี๋ยวเฮาสีมาประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะสำหรับเลขของเฮานะครับเนาะนะครับผมเฮากะสิใส่หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างบวก2คงที่นะครับเอาซ้ำนี่นะครับเนาะหน่วยบนหน่วยล่างบวก2คงที่นะครับก็สิ2บวก0บวก2นี่แหละครับเนาะ หน่วยบนเลข2หน่วยล่างเลข0บวก2คงที่ก็สิได้2บวก0ได้2บวก2ก็เป็น4นะครับบวก6คงที่นะครับบวก6คงที่ก็ได้0 4บวก6เป็น0นะครับในตำแหน่งที่2ในห้องบวก6นะครับบวก6นะครับ บวก6คงที่นะครับเนาะนะครับก็จะได้เลข2ตัวนี้นะครับเนาะแล้วกานะครับงวดต่อมาเลขออกไปที่605เนี่ยครับเลข0นะครับมาหลัก10เนาะนะครับ เลขสูตรนี้นะครับจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับเนาะนะครับผมมันออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ หลักหน่วยบนก็คือเลข5นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข6 5บวก6นะครับ5บวก6ก็จะเป็น1นะครับแล้วก็บวก2คงที่นะครับ5บวก6เป็น1 1บวก2เป็น3ได้3นะครับได้3นะครับ3บวก6ก็จะเป็น9ได้3กับ9นะครับเนาะถ้า3กับ9เลขออกไปที่530เลข3นะครับ มาในหลัก10นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ บวกกันไปเลยนะครับตัวนี้ก็สิเป็น0บวก2ก็เป็น2บวก2คงที่นะครับ0บวก2ได้2บวก2คงที่นะครับ0บวก2ได้2 2บวก2ก็สิเป็น4ได้4นะครับได้4 4บวก6ก็จะเป็น0นะครับ ได้ตัวเดียวกันกับงวดที่แรกเนาะนะครับแล้วการงวดต่อมาเลยออกไปที่4 5 3ในงวดนี้นะครับเนาะก็จะมาที่หลักร้อยนะครับมาที่หลักร้อยนะครับเลข4มาหลักร้อยเนาะนะครับเด่น2ตัวนะครับงวดต่อมานะครับบวกกันมาเลยหลักหน่วยบนคือเลข3หลักหน่วยล่างคือเลข1 3บวก1เป็น4 4บวก2คงที่เป็น6นะครับได้6 6บวก6นะครับ6บวก6มันก็จะเป็น2นะครับได้2ได้6กับ2นะครับแล้วเลขออกไปที่7 8 2เลข2ไปหลักหน่วยนะครับ2ไปหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะหลักหน่วยบนคือเลข2บวกหลักหน่วยล่างคือเลข7 2บวก7เป็น9 9บวก2คงที่เป็น1 1บวก6ก็จะเป็น7นะครับนี่นะครับเนาะ มันก็จะได้1กับ7งวดต่อมาเลขออกไปที่4 7 8เลข7ไปที่หลัก10นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ หลักหน่วยบนก็คือเลข8นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข1 8บวก1เป็น9บวก2คงที่9บวก2เป็น1ได้1ได้ตัวเก่ากันนะครับได้1 1บวก6ก็จะเป็น7นะครับเนาะเป็น7นะครับแล้ววันที่นี่นะครับเลขออก8 1 2เลข1นะ มาที่ หลัก10นะครับ นี่นะครับเนาะมาแบบนี้เลยแล้วก็งวดต่อมา หลักหน่วยบนคือเลข2หลักหน่วยล่างคือเลข6 2บวก6ก็จะเป็น8 8บวก2คงที่ก็เป็น0 0บวก6ก็จะได้6นะครับเนาะนะครับแล้วบานที่เลขออก202เลข0ไปที่หลัก10นะครับ ไปที่หลัก10แบบนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วกางวดต่อมานะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับเราประมวลผลไปนะครับเนาะแล้วก็เลขหลักหน่วยบนคือเลข2หลักหน่วยล่างคือเลข6 2บวก6ก็จะเป็น8ตัวเก่ากันนะครับตัวเก่ากันนะครับเนาะตัวเก่ากันก็คือ2บวก6ก็จะเป็น8 8บวก2ก็เป็น0นะครับเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่านะครับ หลักหน่วยก็เลข2คือกันหลักหน่วยล่างก็เลข6คือกันนะครับก็ได้ตัวเก่ากันแล้วเลขออกไป4 4 6นะครับก็เลข6นะครับสลับกันมาเนาะนะครับสลับกันมานี่นะครับ นี่ครับได้เลข6ไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะ ถ้ามันในตัวเดียวกันมันมักสิสลับกันมานะครับนี่นะครับเนาะ1 7 7มา1 7อีก1มาทั้งสิ้นนะครับเนาะนะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับเราประมวลผลนะครับ6นะครับก็คือหลักหน่วยบนคือเลข6หลักหน่วยล่างคือเลข4 6บวก4นะครับ6บวก4มันจะเป็น0นะครับ0บวก2คงที่ได้2นะครับ นี่ครับได้2นะครับแล้วบานใน2บวก6มันก็จะเป็น8นี่นะครับมันก็ยังอยู่ในโควต้านะครับเนาะนี่นะครับ ถ้าได้2กับ8นะครับถ้าได้2กับ8เลขนะครับเนาะอยู่ในตัวนี้นะครับเนาะก็คือมาครบ2ตัวล่าง เอ้ยมาครบ2ตัวบนนะครับเลขมาครบ2ตัวบนชนกัน3สูตรได้เลข6ตัว2 6 7 8 0 1เลี้ยวบานที่นี่นะครับตัวรีดมันชนนะครับก็คือมันก็อยู่ในโควต้าของเราทั้งหมดก็คือ2กับ8เพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือมาครบ2ตัวบนนี้นะครับในเลขทั้งหมด6ตัวนี้จับคู่กันมาแล้วนะครับเนาะได้มาที่30คู่นี้นะครับที่เราวงนี่นะครับ30คู่เนาะเลี้ยวบานที่นี่เราจับแต้มนะครับจับโดยแต้มได้24คู่นะครับ24คู่นะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่สนใจเลขชุดนะครับก็มั่นใจได้ว่าเลขในชุดนี้นะครับเข้าแน่ๆในงวดนี้นะครับเพื่อนๆก็คือมั่นใจได้เลยนะครับว่าเลขมาในเลขเด่นทั้งหมดเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นสูตรใดก็สร้างเลข6ตัวนี้นะครับมาในสูตรเด่นทั้งหมดบ่ว่าสิเป็น8เป็น0นะครับบ่ว่าสิเป็น6เป็น8หรือบ่ว่าสิเป็น2เป็น8นะครับแต่ว่ามันก็จะติด8ทุกสูตรนะครับ นะครับอันนี้สูตรที่เป็นสูตรลับของเฮากับ8กับ0ก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็สูตรเป็นเลขคู่คี่ก็อยู่ใน6ใน8ก็มีอยู่ในนี้นะครับแล้วก็สูตรล่าสูตรนี่ก็คือสูตรนี้นะครับก็ยังมี8มี2นะครับก็มี8มี2เพราะฉะนั้นเฮาก็สิมั่นใจได้ว่าน่าจะลงทุนได้นะครับในชุดนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเลขที่น่าลงทุนนั่นเองนะครับเนาะในเฮามาย้ำให้เพื่อนๆในคลิปนี้คือเลขน่าลงทุนก็คือชุดนี้น่าลงทุนมากๆเลยนะครับไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่าเลขนี้เข้ากันมาหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจนะครับเนาะนะครับแอดรู้สึกว่ามั่นใจนะครับในเลขบนนะครับเนาะและให้เพื่อนๆไปที่ถ้าเป็นแต้มนะครับก็เป็น24คู่นี้นะครับเนาะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับถึง30คู่นี้ก็ไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนนะครับเนาะถึง30คู่ถ้าเอาหมดนะครับถ้าเอาหมดนะครับเนาะก็ไม่ขาดทุนนะครับผมเพื่อกันนะครับเนาะแอดกานะครับยังพิจารณาอยู่ในตอนนี้นะครับไม่น่าจะตัดตัวใดเลยนะครับเพราะให้ถูกไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะครับให้ถูกไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะครับเนาะนะครับน้อยมากค่อยว่ากันนะครับขอให้ถูกไว้ก่อนนะครับเนาะนะครับผมในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับเลขน่าลงทุนมากนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดเด่นเราก็จับให้เพื่อนๆไปแล้วสรุปไปเรียบร้อยแต่ว่าเฮาสีมาเน้นย้ำให้เพื่อนๆว่าน่าลงทุนมากๆคือนะครับความน่าจะเป็นมีถึง 99% เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะเพียงทำนี้นะครับไปสูตรใดสูตรใดก็ยังเป็น8กับ2 8กับ0 8กับ2 6กับ8ยังมี8อยู่ตลอดเลยนะครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในโควต้าเพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับก็จะเป็นชุดนี้ไปเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในช่วงบ่ายๆยามแลงค่ำๆแบบนี้นะครับผมกามาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนะครับเป็นยังไงฝนตกบ่ทางบ้านทางเมืองนะครับเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอากระชิไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะเอาสำหรับผู้ที่เล่นประทัดเด้อนะครับเนาะก็ระวังระวังนะครับระวังเด้ออย่ามันถือกันนะครับเนาะนะครับจุดให้ระวังนะครับอันตรายเกิดขึ้นได้ตลอดในเวลานะครับเนาะถ้าเจ็บมาแล้วมันก็ยากนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังนะครับเนาะนะครับผมระวังในการละเล่นนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่าประทัดมันดังแห้งซะเหลือเกินในช่วงสมัยนี้นะครับดังแห้งก็ระเบิดอีกนะครับเนาะนะครับ จะเขาเห็นมาแนวใดนะครับดังแห้งขนาดนะครับเนาะนะครับถืออีหยังขาดมุนสะบันไปเลยนะครับเนาะถือเมื่อขาดเลยเด้นะครับเนาะเอาการไว้ระวังนะครับช่วงนี้ก็ขอเข้าพรรษาเนาะนะครับผมทางในบ้านของแอดนิกานะครับเมื่อคืนนี่ก็เวียนเทียนเป็นคืนที่แรกเมื่อแรกเนี่ยเป็นคืนที่2นะครับวันเมื่ออื่นก็เป็นคืนที่3นะครับเนาะ3คืนรวดเลยนะครับสำหรับการเวียนเทียนในเทศกาลออกพรรษานั่นเองนะครับเนาะเอานะครับขอให้ทุกคนสนุกสนานอยู่ในขอบเขตนะครับเนาะนะครับผมด้วยความเป็นห่วงนะครับด้วยความห่วงใยจากนาบุญ Channel นะครับเนาะนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องมาก็มี2กับ8ความน่าจะเป็นได้มากที่สุดคือชุดเต็มของเรานั่นเองนะครับฝากกันเพื่อนไว้เนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปเดียวไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอ่องตองคือเกาเบิดสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ